เคน จะเปิดร้านวันแรกพร้อมยัง
โหพ่อ มันจะไปยากเลย ผมเนี่ยเห็นมาแต่เด็ก สบาย
เอางี้ ตอบคำถามพ่อให้ได้ก่อน ทำยังไงให้ลูกค้าติดเหมือนอย่างที่พ่อเคยทำ คำตอบอยู่ในร้านนี่แหละ คิดดูให้ดี
พี่มาศเฮ้ยกาแฟดำไม่หวานแล้วบางโกสอง พี่ยุทธโจ๊กหมูไม่เครื่องในไม่ผัก เอา ไข่ลูกสองกาแฟยกล้อสูตรของน้องบุ๊กไข่คนใส่พริกไทยเยอะโอเคนะ ปกติพี่เอกกินโกเลี้ยงนี่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไส้กรอกหมูแฮมไข่ดาวไม่สุกชื่ออะไรมั้งครับเนี่ย
ลี่ค่ะค่ะ
ลี่ ตาก
คุณอาจำได้ไง
เอ้ย
พี่
เอา หวัดดีน้อง ต่อ ติ๋ง
ตอด
ต๊อดโอเคต๊อด วันนี้ต๊อดกินอะไรดี
โกโก้เย็นครับ
โกโก้เย็นนะ ต๊อด โกโก้เย็น
พี่จดอะไรอ่ะ
จดไว้ท่องจำไง
แล้วจำไปทำไม
ก็ต๊อดจะได้เป็นลูกค้าประจำพี่ไง
ตกลงเด็กคนนี้ชื่ออะไร
ต๊อด
จำเพื่อรู้ใจ
โกโก้เย็น
ให้ลูกค้าประจำติดคือหัวใจเดียวกันกับบริการของ LINE Official Account ลูกค้าติดธุรกิจโต LINE Official Account